ไปซื้อมอยเจอไรเซอร์ของศรีจันทร์ให้หน่อยซองหนึ่ง
มอยเจเลเซอร์ศรีจันทร์
สวัสดีค่ะ
แม่ค้าเอาครีม เออผมจำไม่ได้
เอ้า
ครีมอะไรนะผมลืมอ่ะไม่รู้ว่าผมจำไม่ได้เลยว่าแฟนบอกมาซื้อผมลืม
งั้นเดี๋ยวลองมาดูทางนี้ก่อนค่ะ นี่แหละค่ะครีมซองของเราทั้งหมด
โอ้ตัวไหนอะเนี่ย จะเรียกตัวไหนดีนะเยอะจัง
จำสีซองได้ไหมคะ
ผมเคยจำได้แต่ตอนนี้ผมลืมไม่รู้ว่าเขาบอกมาซื้ออะไรไม่รู้เลย
แล้วจำได้ไหมคะว่าผิวหน้าของแฟนเป็นแบบไหน
แฟนผมเป็นหน้าจืดๆแห้งๆอ่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อตัวนี้หรือเปล่า ศรีจันทร์มอยเจอไรเซอร์
เออนี่แหละเดเซอร์เดเซอร์นี่แหละ
แล้วแฟนให้ซื้อกี่ซองคะ
ซื้อกี่ซองผมไม่รู้แต่ผมจำไม่ได้ผมเอาเงินมาแค่ห้าสิบบาท
งั้นน่าน่าจะซองเดียวค่ะ เงินทอนสิบเอ็ดบาทค่ะ
ขอบคุณครับ
อ่ะ คุณ คุณลืมครีมค่ะ
เรียกเสร็จยังครับ
ไหนล่ะครีมที่สั่ง
ครีมอะไร
ก็ครีมที่ให้ไปซื้อไง
เอ๊ะผมลืมครีมไว้ที่ร้านเครื่องสำอางเลยผมลืมไม่ได้เอามา
กลับไปเอา ไม่ได้เรื่องสักอย่างเลย
อะผมมาซื้ออะไรล่ะผมจำไม่ได้เลยว่ะ
เอ้า เมื่อกี้คุณลืมครีมค่ะ
เออใช่ใช่ครับขอบคุณครับ อันนี้เลย เรามาทำอะไรล่ะที่นี่ที่ไหน
ไหนล่ะครีมได้แล้วเหรอ
คุณเป็นใครล่ะ
ตัวเอง <coughs> จะเก็บเสื้อผ้าไปไหน
วันนี้เราจะออกไปถ่ายคลิป
แล้วทำไมต้องเอาเสื้อผ้าไปด้วย
เราอยากได้วิวตอนพระอาทิตย์ขึ้น เราก็เลยจะไปนอนค้างอยู่ที่นู่น
วันนี้มันเกิดแล้วนะเธอจำไม่ได้หรอ
จำได้สิ แล้วทำไมเธอต้องเสียงดัง
จำได้แต่ตัวเองก็ยังจะไป
นานๆทีมจะมีวิวสวยแบบนี้นะเต๋า และลองคิดดู ถ้าเราลงคลิปไปอ่ะ ยอดวิวมันจะเยอะแค่ไหน เราไปก่อนนะ
นิว เดี๋ยวก่อนเธอเลิกได้ไหมการเป็นยูทูบเบอร์เธอเนี่ยเราไม่ได้อยู่ด้วยกันมานานแค่ไหนแล้ววันนี้วันเกิดเรานะ
จะรอดได้ยังไง นี่มันอาชีพของเรานะ
ถ้าวันนี้เธอไปเราเลิกกัน
โอ้โห วิวสวยมากเลย พรุ่งนี้ฉันจะต้องตื่นให้ทันพระอาทิตย์ขึ้นให้ได้ คราวนี้ยอดวิวเยอะแน่ เต๋าเราใกล้จะมีบ้านของเราแล้วนะ เต๋า ตัวเองไปไหนมา
ไปเที่ยวกับเพื่อนมา
ไปเที่ยวกับเพื่อนเหรอ เรานั่งรอเธอจนถึงเช้า
แล้วที่ผ่านมาเธอทิ้งให้เราอยู่คนเดียวเลย
เราเป็นยูทูบเบอร์ เราทำงานเราหาเงิน นี่เธอยังไม่เข้าใจงานของเราเหรอเต๋า
เราไม่ต้องการงานแบบนี้เราอยากมีเวลาอยู่ด้วยกันเธอเข้าใจไหมเธอเข้าใจไหม
และจะอยู่ห้องเช่าจนๆแบบนี้เหรอ
แค่นี้เราก็มีความสุขแล้ว
ถ้าเธอมีความสุขแค่นี้งั้นเราก็เลิกกันไปเลยเต๋า โห คลิปนี้ยอดวิวเยอะจัง แบบนี้เงินที่เราตั้งเป้าไว้สร้างบ้านก็ครบแล้วสิ แต่ทำไมเราไม่มีความสุขเลยนะ
เราแค่อยากอยู่ด้วยกันเราผิดเหรอ สอบถามได้นะครับ นิว
เต๋า เธอสบายดีไหม แล้วเธอมาทำอะไรที่นี่
เรามารับจ้างขายเสื้อผ้า
เราซื้อบ้านแล้วนะเต๋า
ยินดีด้วยนะ
เต๋า ตอนนี้เราทำตามความฝันสำเร็จ เรามีบ้านมีเงิน แต่ว่าเราไม่มีความสุขเลย เพราะว่าไม่มีเธอ เธอกลับไปอยู่กับเราได้ไหม
ช่วงเวลาที่ไม่มีเธอ เราว่าเหงามากเหมือนกันนะ รู้ไหม
พี่มิทินค่ะพี่มิทินช่วยน้องด้วยค่ะพี่มิทิน
ใครทำอะไรน้อง
มีโรคจิตวิ่งตามน้องค่ะพี่มิทินน้องกลัวค่ะพี่มิทินน้องกลัวค่ะ
ต่อไปน้องต้องมีบริการประจำตัว
สสวัสดีครับท่านประธานผมชื่อท็อปครับมาสมัครเป็นบอดี้การ์ดครับ
ดูการแต่งตัวสิผ่านไหม
เออ
ด้วยกันก็พอใช้ได้อ่ะลองดูแล้วกัน
ขอบคุณที่ให้โอกาสครับท่านประธานครับ
น้องสาวฉันยุงอย่าให้ไต่ไรอย่าให้ตอมจำไว้
ครับท่านประธาน
อ่ะรอฉันอยู่ตรงนี้
แต่ว่าท่านประธานให้ผมดูแลคุณหนูทุกฝีก้าวนะครับ
ไม่ต้องจะไปไหนก็ไปเดี๋ยวช้อปปิ้งเสร็จเดี๋ยวฉันโทรหา
คือว่าผมไม่มีโทรศัพท์นะครับ
ว้ายตายตายนายอยู่ยุคไหนเนี่ย
คุณครับคุณครับรถเป็นอะไรครับ
รถเสียค่ะ
ตรงนู้นมีร้านซ่อมครับเดี๋ยวผมช่วย
อ๋อ ขอบคุณค่ะ
นายท็อป นายท็อป โอ๊ยหายไปไหนเนี่ยโทรศัพท์ก็ไม่มีติดต่อก็ไม่ได้โอ๊ยฉันจะบ้า
คุณหนูครับคุณหนูครับ คุณหนูหายไปไหนตายแล้วท่านประธานเราเราตายเนี่ยท่านประธานครับท่านประธานครับคุณหนูหายไปครับ
ว่าไงนะ
ขอโทษที่ดูแลคุณหนูไม่ดีครับ
พี่มิทิน
น้องพี่เป็นห่วงแทบยากไปในมือ
ไล่นายท็อปออกเลยค่ะหายไปโดยไม่บอกโทรศัพท์ก็ไม่มีติดต่อก็ไม่ได้
สันไล่ได้ออก
ผมมาจากบ้านนอกเงินก็ไม่มีโทรศัพท์ก็ไม่มีผมขอโอกาสได้ไหมครับ
ไปปรับปรุงเรื่องการแต่งตัวเรื่องการติดต่อต้องพร้อมกว่านี้ไปสันให้โอกาสนาย
จะเอาเงินที่ไหนซื้อโทรศัพท์วะเนี่ย
อ้าวท็อป
เอ้ยทำงานที่นี่เหรอ
ใช่ ทำที่นี่แหละ
โหใช้ iPhone สิบเจ็ด Pro Max เลยเหรอ
<laughs> ธรรมดาแหละ แต่อย่าบอกใครนะ เราผ่อนเอา
เฮ้ยเขามีผ่อนด้วยเหรอ
ผ่อนที่ร้านชิปปี้สโตร์วางดาวก็รับเครื่องได้เลยนะ ผ่อนไปใช้ไป ไม่ใช่บัตรเครดิตไม่จำกัดอายุ ได้เครื่องไปใช้ก่อนผ่อนหมด เราก็เลยได้ iPhone สิบเจ็ด Pro Max มาใช้ไง
ท่านประธานครับท่านประธานครับผมขอเบิกเงินไปดาวน์โทรศัพท์ได้ไหมครับ
ทำงานวันเดียวขอเบิกล่วงหน้านายแน่มาก
โอ้โห iPhone สิบเจ็ด Pro Max สวยมาก ไม่คิดไม่ฝันเลยว่าจะได้ใช้ iPhone ผ่อน iPhone เครื่องเดียวได้ของแถมสุดจึ้งเยอะเลย เครื่องกรองอากาศนี้ก็แถม ร้านชิปปี้สโตร์เข้าใจถึงจริงๆ
พี่มิทีนนายท็อปมาหรือยังคะ
ยังเลยน้อง
ไม่รู้จะให้โอกาสทำไม
มาแล้วครับมาแล้วครับขอโทษที่มาช้าครับ
โอ้วันนี้แต่งตัวดีนะไม่เสียแรงที่ให้โอกาสทำดีมาก
ต่อไปนี้ท่านประธานกับคุณหนูติดต่อผมได้แล้วนะครับเพราะผมมีหนี้ iPhone สิบเจ็ด Pro Max
โอ้
iPhone สิบเจ็ด Pro Max
แพงขนาดนี้นายมีเงินซื้อได้ไง
ผมผ่อนกับร้านชิปปี้สโตร์ครับ
ชิปปี้สโตร์
ซิปปี้สโตร์
เออครับ อันตื่นมากินข้าวเลยครับครูซื้อข้าวมาให้
ก็ไม่หิว
พ่อครับพ่อไม่ได้กินข้าวมาหลายวันแล้วนะครับ
อาคังไปหาอาบน้ำไปลูกไปเดี๋ยวครูจัดการเอง คุณพ่อคะไม่หิวก็ต้องกินค่ะทำเพื่อลูกนะมาค่ะเดี๋ยวคุณครูป้อน
คุณครูทำอะไรครับ
ครูจะเก็บห้องให้หน่ะเห็นมันรกมากเกินไป
ทำไมคุณครูใจดีจังครับ
เดี๋ยววันนี้นอนที่นอนสบายๆนะเดี๋ยวครูทำให้ คุณพ่อคะเสียใจได้แต่อย่านานนะคะต้องเข้มแข็งเพื่อลูกเดี๋ยวคุณครูกลับก่อนนะคะอาคังครูกลับก่อนนะลูก อาคังกินข้าวหรือยังลูกครูซื้อข้าวมาให้แล้วพ่อเป็นยังไงบ้างล่ะ
ดีขึ้นแล้วครับคุณครู
วันนี้มันหยุดเดี๋ยวครูพาไปเที่ยวห้างไปไหมคุณพ่อไปด้วยกันไหมคะจะได้คลายเครียด
พ่อไปด้วยกันนะครับผมอยากไปนะครับ
เต๋าพาเขาไปเที่ยวห้างบ้างสินานแล้วนะที่ตัวเองไม่พาเขาไปไหนเลยอะคุยกับใครน่ะ
อย่ามายุ่ง
เดี๋ยวนี้มีความลับเหรอเอามาดูเดี๋ยวนี้เลยนะคุยกับใครเอามาดู
ทำอะไรอ่ะ เฮ้ยเอาคืนมาเดี๋ยวนี้นะ
นี่เธอคุยกับผู้หญิงเหรอเธอทำแบบนี้ได้ยังไงฮะเธอทำแบบนี้ได้ยังไง
อย่ามายุ่งไปไกลงี่เง่าน่ารำคาญ
เธอรู้ไหมว่าเดี๋ยวนี้เธอเปลี่ยนไป
เราก็เป็นคนแบบนี้แหละเบื่อง่าย
สนุกไหมอาคัง
<laughs>
เดี๋ยววันหลังครูพาไปใหม่นะลูก
ขอบคุณนะคุณครูที่ดีกับลูกผมขนาดนี้
อาคังเป็นลูกศิษย์ของฉันลูกศิษย์มีปัญหาฉันอยู่เฉยไม่ได้หรอกค่ะ ครูกลับก่อนนะบ๊ายบายอาคัง
พ่อครับผมอยากได้คุณครูเป็นแม่
พูดอะไรอะคัง
ก็คุณครูใจดีนะครับพ่อนะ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 ครับพ่อ
เอาคุณพ่อสวัสดีค่ะ
คุณครูสวัสดีครับ
พอดีเลยฉันซื้ออันนี้มาฝากอาคังฝากไปให้อาคังหน่อยนะคะ
ขอบคุณครับ ครูจะรังเกียจไหมครับถ้าคุณครูเป็นแม่คัง
แม่ ยังไงเหรอคะ
ก็มันเป็นแฟนผมเองครับ
อุ๊ยนี่คือวิธีจีบสาวของคุณเหรอคะ ตรงเกิน
ผมเป็นคนพูดที่ไม่ค่อยเก่งนะแต่ผมรักบทใจนะครับ
เป็นความต้องการของคุณหรือว่าอาคังคะ
ทั้งผมทั้งอาคังครับ
ตกลงก็ได้ค่ะ
โลกมักจะเบี่ยงคนที่ไม่ใช่มาก่อนคนที่ใช่เสมอ
โอ๊ยเต๋าไม่แกล้งฉันสักวันจะได้ไหม
ก็แกล้งเดิมมันสนุกอะ
เลิกยุ่งกับฉันสักทีเถอะฉันรำคาญ
งู
เธออีกแล้วเหรอ
พี่อย่างนี้เหรอ
พี่พรพี่พร
มีอะไรนิว
เต๋ามันมาแกล้งนิวอีกแล้วพี่พร
ฉันบอกกี่ครั้งแล้วว่าอย่ามาแกล้งน้องสาวฉันไอเด็กกำพร้า
สมน้ำหน้า
ไม่ยุ่งก็ได้หรอก
หลบนี่มันโต๊ะเรียนฉัน
นี่มันก็โต๊ะเรียนเรา
ได้ไงอ่ะ
ครูให้นั่งตามเลขที่
ฮะ
นี่เก้าอี้เธอ
นี่มันเวรกรรมอะไรของฉันเนี่ย เธอตัดผมฉันทำไมเต๋าเธอ
เออ
แกล้งฉันได้ไหม
โอ้ยแค่เล็มผมแตกไปให้จะโกรธอะไรนักหนา
เธอรู้ไหมว่าเธอคือคนที่น่ารำคาญที่สุดในชีวิตฉันอย่ามายุ่งกับฉันอีกฉันเกลียดเธอ
เป็นอะไรนิวเห็นเศร้ามาหลายวันแล้ว
เต่าไม่มาเรียนหลายวันแล้วอ่ะพี่พร
เอ้าก็ดีแล้วสิให้มันหายไปนานๆเลยจะได้ไม่มีใครแกล้ง
อืม นั่นสิ ก็ดีแล้วนี่ เต๋าเธอมาตากฝนทำไม
เธอมาได้ไง
เออ ครูให้ฉันมาดูเพราะว่าไม่เห็นเธอไปโรงเรียนหลายวันแล้ว
เราต้องหาเงินจ่ายค่าน้ำค่าไฟอ่ะ
เดี๋ยวก็ไม่สบายหรอก เต๋าเธอต้องดูดีๆนะเพราะว่าใกล้จะสอบแล้ว เต๋า นี่เธอไม่ได้ฟังที่เราพูดเลยใช่ไหมเนี่ย
เราตัวคนเดียวไม่รู้จะเรียนไปทำไม
ถ้างั้นก็กลับไปเลยไปเสียเวลาเรามากเลย
เรียนก็ได้อ่านให้เราฟังใหม่หน่อยสิ
นิวเร็วๆสายแล้วเดี๋ยวไม่ทันเรียน
นิวครับ
เต๋า
เดินไปเรียนด้วยกันไหม
อืม
เอ้าทำไมไปด้วยกันปกติเห็นกันทีไรทะเลาะกันทุกที
โอ้โทษครับผมเออคุณคุณเคยเห็นผู้ชายคนนี้ไหม
นี่มันเต่านี่